ปูตินจะมอบสิ่งตอบแทนประธานคิมจากการที่ส่งทหารเกาหลีเหนือมาช่วยรัสเซียทำการรบกับยูเครนจะมีการส่งมอบเครื่องบินMiG-29 และ SU-27 ให้เป็นผลต่างตอบแทนขณะเดียวกันออกมาขอโทษกรณียิงเครื่องบินอาเซอร์ไบจานตก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียกันต่อนะครับสงครามรัสเซียยูเครนประจำวันที่ 29 ธันวาคม 2561 ท่านฟังครับข่าวความเคลื่อนไหวสงครามช่วงนี้มันมีเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นกับประเทศพันธมิตรของรัสเซียนะครับนั่นก็คือข่าวที่เกิดขึ้นกับประเทศเกาหลีเหนือรวมถึงข่าวที่เกิดขึ้นกับอาเซอร์ไบจานท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ของข่าวคราวทหารเกาหลีเหนือในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่แหละครับมันมีความเคลื่อนไหว มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายหลังจากที่ทหารเกาหลีเหนือเข้าสู่สนามรบเต็มสองเท้าเข้าไปในสมรภูมิรบที่ดูเหมือนว่าเทคโนโลยีและก็ ความก้าวหน้าประสบการณ์ของทหารเกาหลีเหนือในสนามรบที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้นทหารเกาหลีเหนือนั้นดูเหมือนว่าจะยังไม่ทันกับเทคโนโลยีในปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับในช่วงแรกนั้นสูญเสียชีวิตเป็นจำนวนมากตามรายงานข่าวถ้าเป็นทางฝั่งของอเมริกาเขาบอกว่าช่วงสัปดาห์เดียวนี่แหละครับทหารเกาหลีเหนือทั้งที่บาดเจ็บและเสียชีวิตตัวเลขมันที่ 1,000 กว่านายขณะที่เซเลนสกี้ออกรายงานล่าสุดนะครับว่าตัวเลขมันอาจจะพุ่งถึง 3,000 นายท่านผู้ฟังครับตามรายงานล่าสุดที่ข่าวความเคลื่อนไหวที่ผ่านมานั้นมันจะมีรายงานทั้งการยืนยันทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับถูกจับเป็นเฉลยในยูเครนครั้งแรกเรียกได้ว่าจับทหารเกาหลีเหนือได้เป็นตัวเป็นๆครั้งแรกในสงครามรัสเซียยูเครนขณะเดียวกันทางฝั่งของหน่วยงานความมั่นคง ของสภาความมั่นคงของอเมริกานั้นก็ออกรายงานนะครับว่าทหารเกาหลีเหนือนั้นดูเหมือนว่าค่าเผื่อเข้าในตาจนเข้าในสมรภูมิสงครามแล้วทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับอาจจะต้องปิดชีพหรือว่าฆ่าตัวตายเพื่อไม่ต้องการให้เป็นภาระและเดียวกันทหารเกาหลีเนี่ยนะครับก็ต้องการสร้างเกียรติภูมิของตัวเอง ทหารเกาหลีเหนือที่ตามรายงานข่าวของยูเครนที่บอกว่าสามารถจับกลุ่มได้เมื่อวันที่ 26 นี่แหละครับรายงานล่าสุดทหารเกาหลีเหนือรายนี้ดูเหมือนว่าเสียชีวิตลงแล้วนะครับในวันถัดมา อันอาจจะเนื่องมาจากว่าทนพิษบาดแผลไม่ไหวนี่แหละครับ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้นายทหารเกาหลีเหนือคนนี้นี่นะครับต้องจบชีวิตลงในสภาวะการที่ทางฝั่งของหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนก็มีการยืนยันว่าทหารเกาหลีเหนือคนนี้เนี่ยครับเป็นคนแรกที่ถูกจับมาตัวเป็นๆและก็กลายเป็นเฉลยแล้วก็จบชีวิตลงในเวลาอันรวดเร็ว นอกจากนี้มันยังมีรายงานที่ดูเหมือนว่าความสูญเสียทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันคงยังเกิดขึ้นอีกมากเพราะว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนั้น ดูเหมือนว่าปูตินนี่เลยครับจะปฏิเสธข้อเสนอแผนสันติภาพของทีมงานของทรัมป์จากการที่ทรัมป์นี่แหละครับจะสาบานตนในวันที่ 20 มกราคม เพราะนั้นแผนของทีมสันติภาพ แผนเจรจาของทีมทรัมป์ที่ดำเนินการอยู่นั้นดูเหมือนว่ามันจะยังไม่ถูกใจ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ปูตินนี่แหละครับมีรายงานว่าเขาปฏิเสธแผนเสนอสันติภาพต่างๆที่ฝ่าย ของทรัมป์นี่แหละครับจะนำเสนอ เพราะฉะนั้นสถานการณ์ถ้าเผื่อมันเป็นอย่างนี้นี่นะครับมันก็จะทำให้สงครามในปี 2025 นี่นะครับมันจะยังดำเนินการต่อไป เพราะถ้าเผื่อสงครามที่มันดำเนินการต่อไปนี่แหละครับทหารของ รัสเซียที่จะเข้าสู่สนามรบนี่นะครับมันก็จะมีทหารของเกาหลีเหนือมากขึ้น เพราะว่าตามรายงานของทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับเปียงยางนั้นมีทหารที่อยู่ใน พร้อมที่จะเข้าสู่สมรภูมิรบนั้นมีจำนวนถึง 2 ล้านคนตามตัวเลขของหน่วยงานที่มีการวิเคราะห์กันออกมา เพราะนั้นจำนวนทหารเกาหลีเหนือที่จะเข้าสู่สงครามนี่แหละครับมันอาจจะต้องเพิ่มขึ้นอาจจะต้องมีการสับเปลี่ยนในช่วงเดือน 2 เดือนที่จะถึงต่อจากนี้ไป ทหารที่ส่งมาแล้ว 11,000 นายถ้านับการสูญเสียบาดเจ็บสงครามที่มันเข้าสู่สมรภูมิเกือบครบเดือนแล้วนี่ครับมันอาจจะพุ่งมากถึง 3,000 ถึง 4,000 นายแล้วล่ะครับในสถานการณ์ปัจจุบันเพราะว่ากลยุทธ์สำคัญของทหารรัสเซียเกาหลีที่ใช้ในปัจจุบันนั้นก็ยังเป็นกลยุทธ์การบดเนื้อกลยุทธ์บดเนื้อก็คือกลยุทธ์ที่อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมันล่อยหลอรถถังยานเกราะถูกทำลายไปแทบจะหมดสิ้นแล้วเพราะนั้นสถานการณ์มันก็เลยต้องใช้ทหารราบนี่แหละครับฝ่าดงระเบิดฝ่าดงกองทัพโดรนฝ่าดงกระสุนปืนใหญ่ซึ่งมันก็ทำให้ทหารเกาหลีเหนือนี่นะครับพลิกแพลงกลยุทธ์ต่างๆมากมายอย่างเช่นกลยุทธ์การใช้ เนื้อสดเป็นตัวล่อก็คือใช้ทหารเกาหลีเหนือนี่แหละครับหลอกล่อให้โดรนนะครับหันเหความสนใจแล้วก็ใช้ทหารที่เหลือเนี่ยครับยิงโดรนที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่หรือว่าโดรนที่กำลังหยุดนิ่งแต่สถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็คือเป็นกลยุทธ์ที่มองเห็นตามแผนที่ทหารเกาหลีเหนือทหารยูเครนที่นะครับค้นเอกสารของทหารเกาหลีเหนือที่เสียชีวิตแล้วปรากฏไปเจอหลักฐานตัวนี้ขณะเดียวกันสถานการณ์แบบนี้นี่นะครับไม่ใช่ว่ายูเครนนั้นทหารยูเครนกองทัพโดรนยูเครนนั้นไม่สามารถแก้ปัญหาได้อย่าลืมนะครับว่าโดรนของยูเครนนั้นปริมาณที่จะเข้าสู่ในตลาดสงครามในช่วงปี 2025 นี่นะครับมันจะมีจำนวนมากถึง 3 ล้านลำเพราะฉะนั้น 3 ล้านลำนี่แหละครับเทียบกับทหารนี่แหละครับมันอาจจะทำให้ทหารของ ทั้งรัสเซียทหารเกาหลีเหนือเนี่ยครับต่อ1คนมันอาจจะมีโดรนที่จ้องทำลายถึง2ตัว2ลำเพราะนั้นมันไม่ใช่ปัญหาที่จะไม่สามารถแก้ไขได้เพราะนั้นกลยุทธ์ของทหารเกาหลีเหนือที่ใช้งานอยู่นะครับมันก็คงไม่สามารถแก้ไขหรือว่าช่วยเหลือลดความสูญเสียได้อย่าลืมนะครับว่าโดรนที่เข้าสู่ในสนามรบแต่ละวันนั้นมันมีจำนวนเป็นร้อยๆลำเพราะนั้นทหารของเกาหลีเหนือ30คน10คนหรือว่า5คนถ้าแยกมาเนี่ยแหละครับอาจจะมีโดรนถึง10ลำจ้องทำลายอยู่เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันจึงนำมาซึ่งความสูญเสียของทหารเกาหลีเหนืออีกมากในสงครามที่จะเกิดขึ้นในปี 2025 ถ้าเผื่อปูตินปฏิเสธการเจรจาปฏิเสธแผนสันติภาพท่านผู้ฟังครับ การนำเข้าทหารเกาหลีเหนือจำนวนมากนี่แหละครับมันก็มีข้อแลกเปลี่ยนคิมจองอึนนั้นคงไม่ส่งทหารเข้าไปให้รัสเซียฟรีๆและดูเหมือนว่าทหารคิมนี่แหละครับคิมจองอึนนั้นเป็นคนประสงค์ที่จะส่งทหารไปช่วยรัสเซียรบแม้ว่า ปูตินนั้นอาจจะขาดแคลนทหารจำนวนมากเหมือนกันแต่ ประธานคิมนี่แหละครับเป็นคนที่แสดงความชัดเจนความต้องการที่จะส่งทหารนี่แหละครับไปหาประสบการณ์ในสงครามรบในสมัยใหม่ถ้านับสงครามที่เกิดขึ้นในทหารเกาหลีเหนือนี่ครับเข้าสู่สงครามจริงๆจังๆมันเกิดขึ้นเลยโน่นเลยครับปี 1953 ในสมัยสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้นับจนถึงปัจจุบันนั้นก็เกือบ60 ปีมาแล้วนะครับ60 กว่าปีมาแล้วนะครับที่ทหารเกาหลีเหนือไม่เข้าสู่สมรภูมิรบเป็นจริงเป็นจังเพราะฉะนั้นการไปของทหารเกาหลีเหนือครั้งนี้ก็เพื่อไปฝึกประสบการณ์เทคโนโลยีใหม่ๆในสงครามรูปแบบใหม่นี่แหละครับซึ่งมันก็ต้องไปประสบพบเจอกับสงครามโดรนซึ่งทหารรัสเซียเองก็ไม่เคยประสบพบเจอเองทหารรัสเซียก็ยังใช้กลยุทธ์วิธีบดเนื้อนี่แหละครับเหมือนที่เกิดขึ้นในทหารเกาหลีเหนือปัจจุบันเพราะฉะนั้นตัวเลขความสูญเสียทหารเกาหลีเหนือทหารรัสเซียมันจึงพุ่งไม่หยุดนะครับทุกวันตอนนี้ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ 1,700 นายเพราะฉะนั้น 1,700 นายทั้งที่เสียชีวิตและก็สูญเสียไม่สามารถรบได้และต้องออกจากสนามรบนี่เลยครับมันก็ต้องมีทหารเกาหลีเหนือเป็นร้อยๆนายเหมือนกันในแต่ละวันตัวเลขความสูญเสียที่มันพุ่งทะยานอยู่ท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ คิมจองอึนส่งทหารไปนี่เลยครับมันก็ต้องทำให้รัสเซียนั้นต้องแลกกับอะไรบางอย่างรายงานที่เกิดขึ้นมานะครับล่าสุดในเดือนธันวาคมนี่เลยครับมันมีรายงานตั้งแต่ช่วง ต้นเดือนแล้วนะครับว่ารัสเซียนั้นจะส่งมอบเครื่องบินMiG-29 และก็SU-27 ให้กับเกาหลีเหนือเพื่อแลกเปลี่ยนกับทหารสิ่งนี้เลยครับมันจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ ประธานคิมนี่เลยครับตัดสินใจทุ่มสรรพกำลังต่างๆให้กับทางฝั่งรัสเซียนอกจากMiG-29 และก็SU-27 แล้วนะครับที่ มันเป็นผลตอบแทนที่เกิดขึ้นจากการส่งทหารครั้งนี้นะครับมันก็จะมีทั้งน้ำมันที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าส่งไปเป็นจำนวนล้านล้านบาร์เรลแล้วนะครับมีการส่งอาวุธต่อต้านอากาศยานนะครับแลกกับกำลังทหารเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้ทหารของคิมจองอึนที่เข้าสู่สนามรบยูเครนนี่แหละครับมันก็จะแลกทั้งMiG-29 SU-27 น้ำมันระบบต่อต้านอากาศยานรวมถึงเทคโนโลยีอาวุธนิวเคลียร์นี่แหละครับเป็นสิ่งสำคัญที่คิมจองอึนต้องการมากที่สุดท่านผู้ฟังครับข่าวการเลือกMiG-29 กับ SU-27 แลกกับทหารของรัสเซียนี่แหละครับมันเกิดขึ้นจากการที่กองทัพอเมริกานี่แหละครับโดยผู้บัญชาการทหารสูงสุดแห่งกองทัพสหรัฐในภูมิภาคเป็นแปซิฟิกนี่แหละครับได้มาออกให้รายงานใน Portal Aviation Week นะครับเขาบอกว่า MiG-29 และ SU-27 นั้นแม้มันจะไม่ใช่เครื่องบินรุ่นที่ 5 แต่ยังคงเป็นอาวุธที่ทรงพลังซึ่งเขาบอกว่าในเรื่องของจำนวนนั้นจะยังไม่สามารถยืนยันจำนวนการโอนไปให้เกาหลีเหนือได้แต่ดูเหมือนว่าสิ่งสำคัญของเครื่องบิน 2 รุ่นนี้นะครับมันจะเป็นการสนับสนุนที่สำคัญให้กับทางฝั่งของเกาหลีเหนือนอกจากเทคโนโลยีที่เครื่องบินนี้มันค่อนข้างจะทันสมัยแล้วนะครับเกาหลีเหนือยังสามารถได้รับเทคโนโลยีจากรัสเซียสำหรับการผลิตอาวุธและก็ระบบป้องกันทางอากาศต่างตอบแทนด้วยหลักๆนอกจากการที่จะได้รับทั้งน้ำมันเทคโนโลยีอากาศยานเครื่องบินทั้งซู 29 ซู 27 และMiG-29 นี่แหละครับหลักๆอีกส่วนหนึ่งที่ดูเหมือนว่าประธานคิมจะได้รับประโยชน์สูงสุดนั่นก็คือเงินเดือนของทหารคิดดูนะครับทหารเรือนหมื่นเรือนพันนี่แหละครับมีเงินเดือนประมาณคนหนึ่ง 2,000 เหรียญสหรัฐจำนวนตัวเลขถ้าเผื่อเทียบเคียงกับค่าจ้างทหารรัสเซียที่ได้รับอยู่ในปัจจุบันนั้นถ้าเผื่อค่าจ้างเป็นอัตราเดียวกันคิมจองอึนนั้นจะได้รับเงินจำนวนมหาศาลเพราะนั้นมันจะทำให้เขาเนี่ยแหละครับเสพสุขอารมณ์หมายได้อีกมากทีเดียวท่านผู้ฟังครับในเรื่องของกำลังรบหรือว่าเครื่องบินนี่แหละครับนอกจากเครื่องบินซู 27 MiG-29 ที่มีการยืนยันชัดเจนแล้วนะครับว่าเกาหลีเหนือจะได้รับจากทางฝั่งของรัสเซียมันก็ยังมีซู 35 ด้วยดูเหมือนซู 35 นี่แหละครับเป็นอีก เครื่องบินอันหนึ่งที่คิมจองอึนต้องการจะได้จากทางฝั่งรัสเซียเหมือนกันเพราะว่ามันมีรายงานในการไปเยี่ยมโรงงานการผลิตในปี 2023 นี่นะครับคิมจองอึนนั้นได้เยี่ยมชมโรงงานผลิตเครื่องบินซู 35 ด้วยและดูเหมือนว่ามันก็อาจจะเป็นอีกเครื่องบินรุ่นหนึ่งที่อาจจะได้รับจากทางฝั่งของรัสเซียท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ปัจจุบันในเรื่องของเครื่องบินของเกาหลีเหนือนี่แหละครับมันจะมีMiG-29 อยู่ 18 ลำซู 25 อยู่ 34 ลำซึ่งรวมๆแล้วมันอาจจะสามารถใช้งานจริงๆนั้นมันอาจจะอยู่ที่ 50 ลำท่านผู้ฟังครับนอกจากนี้นี่นะครับ นอกจากเครื่องบินที่ มีจำนวนประมาณเกือบ50ลำที่อาจใช้งานได้ซึ่งมันได้รับมาตั้งแต่สมัยสหภาพโซเวียตในปี 1980 และดูเหมือนว่ามันก็มีเครื่องบินเก่าๆที่เป็นตัวเลขคงคลังของทหารเกาหลีเหนือเนี่ยนะครับอย่างเช่นมันจะมีมิก 23 อยู่ 200 ลำนะครับแล้วก็มิกรุ่นเก่าๆอย่างมิก 21 มิก 17 มิก 19 อีก 200 ลำดูเหมือนตัวเลข 200 บวก 200 กลายเป็น 400 ลำนี่แหละครับมันอาจจะเป็นตัวเลขในประวัติตัวเลขในทางทฤษฎีเท่านั้นแต่ดูเหมือนว่าจริงๆแล้ว จำนวนตัวเลขต่างๆเหล่านี้เครื่องบินต่างๆเก่าๆเหล่านี้มันอาจจะกลายเป็นเศษเหล็กไปแล้วเพราะว่าอาจจะไม่สามารถทำการบินได้เพราะว่าเทคโนโลยีมัน นานมากนะครับ 60-70 ปีดูเหมือนว่ามันอาจจะไม่สามารถใช้การได้แต่จริงๆแล้ว ตัวเลขที่มีการยืนยันมิก 29 18 ลำซู 25 34 ลำนี่เลยครับจริงๆแล้วมันอาจจะใช้งานไม่กี่ลำได้ไม่กี่ลำเนื่องจากว่าการถูก sanction นะครับอย่างหนักจากชาติตะวันตกนี่แหละครับมันไม่สามารถหาอะไหล่ทดแทนได้รวมถึงเครื่องบินต่างๆเหล่านี้มันก็หยุดผลิตไปนานแล้วเพราะฉะนั้นในเรื่องของอะไหล่นี่แหละครับมันอาจจะมีการสับเปลี่ยนแลกเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นจำนวนจริงๆมันอาจจะไม่ถึงเพราะฉะนั้นการได้มาของตัวใหม่นี่เลยครับที่รัสเซียจะส่งให้ทั้งมิก 29 และก็ซู 27 นี่แหละครับมันก็จะไปเติมเต็ม เครื่องบินทางอากาศเครื่องบินรบของเกาหลีเหนือมากขึ้นที่พร้อมจะใช้งานในอาวุธที่เพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ ในส่วนของเกาหลีเหนือที่ได้รับผลตอบแทนจากการที่เกาหลีเหนือเป็นพันธมิตรสำคัญของประธานาธิบดีปูตินในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันก็แสดงถึงความสัมพันธ์ที่แนบแน่นของทั้งเกาหลีเหนือและก็รัสเซียที่เกิดขึ้นในช่วงของสงครามนอกจากนี้นะครับเหตุการณ์ล่าสุดที่เครื่องบินของอาเซอร์ไบจานตกลงเมื่อวันไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับล่าสุดนะครับ ปูตินนั้นก็ได้แสดงความรับผิดชอบโดยเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับวลาดิเมียร์ปูตินนั้นออกมายอมรับเมื่อวันเสาร์นะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศของรัสเซียนั้นทำงานได้ปกติแต่เขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นต้นเหตุของการตกของเครื่องบินอาเซอร์ไบจานซึ่งเครื่องบินอาเซอร์ไบจานนี่แหละครับพยายามลงจอดที่สนามบินกรอสนีนะครับก่อนที่จะตกซึ่งมันเกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งผู้นำรัสเซียได้โทรศัพท์ไปหานาย อิลฮิมอาลีเยฟนะครับประธานาธิบดีของอาเซอร์ไบจานเพื่อแสดงเหตุการณ์เพื่อขอโทษต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในน่านฟ้าของรัสเซียโดยเขายังไม่ได้เอ่ยนะครับว่าระบบป้องกันภัยอากาศแพนเซอร์นี่ครับเป็นต้นเหตุในการที่ทำให้เครื่องบินตกแต่เขาบอกว่าระบบป้องกันภัยอากาศทำงานได้ปกตินั่นก็หมายความว่าเครื่องบินของอาเซอร์ไบจานนี่แหละครับมันกลายเป็นเหยื่อของระบบป้องกันภัยอากาศที่มันทำงานได้ผิดปกติดีเหลือเกินในช่วงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นท่านผู้ฟังครับ ผู้นำของรัสเซียนั้นได้แสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงแสดงความเสียใจและก็อวยพรให้คนที่รับบาดเจ็บนั้นได้รับการรักษาและก็ฟื้นตัวโดยไวขณะเดียวกันสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับเหตุการณ์ในวันนั้นเขาบอกว่าช่วงเวลาดังกล่าวที่มันเกิดขึ้นนั้นเมืองกอสนีเมืองมอสด็อกและก็เมืองวลาดิคัฟคัสนั้นมันถูกโจมตีจากกองทัพโดรนยูเครนมันทำให้ระบบป้องกันภัยอากาศมันทำงานอย่างหนาแน่นในช่วงนั้นขณะเดียวกันเครื่องบินลำนี้นี่ครับที่กำลังจะบินที่ไปลงที่สนามบินกรอสนี่นี่ครับมันก็เลยกลายเป็นเหยื่อของระบบป้องกันภัยอากาศมันก็เลยทำให้มันตกลงโดยการตกลงครั้งนี้มันตกไปไกลตกไปถึงโน่นเลยครับคาซัคสถานบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปเรียกได้ว่าอาจจะมีแผนการบางอย่างที่บังคับไม่ให้เครื่องบินนั้นตกลงในรัสเซียต้องส่งไปตกที่คาซัคสถานท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าปูตินนั้นต้องการแสดงความจริงใจจากการที่เหตุการณ์ที่เครื่องบินตกเพราะว่าอาเซอร์ไบจานนั้นก็ถือว่าเป็นพันธมิตรสำคัญของรัสเซียที่มีอยู่ในปัจจุบันซึ่งรัสเซียนั้นต้องพยายามรักษามิตรเอาไว้รวมถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนี่เลยครับปูตินจึงต้องโทรศัพท์ไปขอโทษกับประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานเพื่อแสดงความรับผิดชอบแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่งประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานนั้นก็ตอบกลับมาว่าต้องการให้คนที่ทำผิดนี่แหละครับมารับผิดชอบในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้นี่นะครับที่ปูตินนั้นแสดงความจริงใจกับพันธมิตรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือในการที่จะส่งเครื่องบินรบไปให้และกับการแสดงความขอโทษกับประธานาธิบดีอาเซอร์ไบจานนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นนะครับว่าปูตินตอนนี้ต้องรักษาพันธมิตรเอาไว้ที่สุด
Барлығы 67
โดยเฉพาะเกาหลีเหนือที่มีการส่งทั้งเครื่องบินรบไปให้
адам болған, соның 60 ішіндегі адамдар,
ส่งน้ำมันไปให้
5 адамы
ส่งระบบป้องกันภัยอากาศไปให้นี่แหละครับเพื่อรักษาน้ำจิตน้ำใจ
борт қызметкерлері. Соның 25 адамы қазіргі таңда бізде ауруханаға жеткізілді, ауыр жағдайда.
ของทาง ฝั่งเกาหลีเหนือรวมถึงอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นพันธมิตรที่ยังหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันแต่ดูเหมือนว่าสิ่งตอบแทนที่มันเกิดขึ้นจากประธานคิมที่ดูเหมือนว่าประธานคิมนั้นจะได้รับมากที่สุดและก็ได้รับประโยชน์มากที่สุดนั่นก็คือจำนวนของเงินเดือนทหารเกาหลีเหนือที่ครับที่มันเกิดขึ้นนั้นมันจะทำให้ประธานคิมนั้นเสพสุขอารมณ์หมายได้อีกเยอะในช่วงชีวิตหนึ่งของประธานคิมที่ยังต้องดำเนินชีวิตอยู่ในปัจจุบัน
Әзірге міне қанша адам.
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ